ฉันจะเปิดอินเทอร์เน็ต ฉันจะเปิดหนังสือ เอ้า นี่คือการปล้น โอ้
นี่เจ้าเด็กน้อยตรงนี้ห้ามเล่นสเก็ตบอร์ดนะเว้ยโถลุงห้ามผมไม่ได้หรอกนะ
ระวังกับระเบิด ฉันอยากจะเกิดเป็นพายจังเลย <laughs> ไม่ เฮ้ย นายชอบรองเท้าใหม่ของฉันไหม
แต่นายเป็นโซฟานะ
กูรู้แต่อย่าเพิ่งขัดได้ไหม มันได้ผล time machine ของฉัน
ฉันก็คือสเต็กโกโซรัส
เร็วเข้ายิงกูที จะโยนไปแล้วเอารับนะลูก สงครามกล้วย กล้วยพ่อง ยู เอฟ โอ ด้วยพลังแห่งชีส ฮัจจะ
เสียงจาก channel ในตำนาน แอล บี เค Lawmaker พี่ออยคิดถึงเหลือเกิน อยากให้กลับมาอีกครั้ง และอยากให้ทำคลิปอีกครั้ง ภาพทั้งหมดของผมวาดเอง FEZAGAMER bye bye ขอให้สนุก